อย่างอันนี้ครับเขาบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงนะครับหลวงตาคืออยู่คนเดียว นอนคนเดียวก็สวดมนต์จนหลับ แต่ว่ามันมีคืนหนึ่งคือ พอเราสวดไปหลับมันก็ เห็นว่าเหมือนมีคนนะครับ มาจ้องหน้าเราตอนเรานอนเนี่ยครับ เขาก็เลยสะดุ้งตื่นมารีบเปิดไฟกลัวก็เลยไม่กล้าสวดเลย
อ๋อนะสีกันนั่นนะ
ครับ
เขามาดูแลเรานั่นนะ เรามีเพื่อนเป็นผีดีกว่ามนุษย์อีก
ครับ
ไปไหนเขาก็ไปกับเราไง
อืม
เวลากินอะไร เขาก็กินไม่ได้ไง
ครับ
เราก็ไม่ต้องเสียสตังค์แต่เขาสามารถจะหาสตังค์มาให้เราได้ไง
อื
ก็มันเป็นผีไงใช่ไหมผีคือตั้งแต่พรหมยัน
ม ครับ
จาตุมนะ โลกวิญญาณนะ
อ๋อ
เผลอๆอาจจะเป็น ผารมีเก่าเราก็ได้
ครับ
ที่เขามาดูแลเราอย่าไปกลัวเขาดิ
มัน มาดู <laughs>
เวลานอนก็เอามาสวดมนต์เอามานวด
ครับ
บอกเขามานวด เมื่อยๆวันนี้ทำงานเหนื่อยมันก็นวดให้หน่อยอะไรประมาณนั้น
มาดูเราว่าเรานอนสบายไหม
ใช่อย่างนั้น
จะมาห่มผ้าให้เรานอนดิ้นอะไรเงี้ย
ใช่ถูกนั่นนะ
ครับ อันนี้ครับเขาบอกว่าเขา มีโอกาสได้ไปทำหนังสือบทสวดมนต์เนี่ยไปแจกครับหลวงตาทีนี้เนี่ยพอไปแจกมีอยู่คนหนึ่งเขาบอกว่า เขาไม่เอาเขาขอคืนไปแจกคนอื่นได้ไหมเพราะว่าเขาเคย สวดบทเนี่ย สวดแล้วเขานอนไม่หลับเลยเขาก็เลยไปถามเพื่อนที่เขามีเซนส์เลยบอกว่า สวดบทเนี่ยคนเขาจะมาลุมเอาเยอะเขา
ถูก
จากนั้นเขาก็เลยไม่กล้าสวดบทนี้อีกเลยครับ
มันพูดถูกแต่มันรู้จริง
ครับ
เพราะบทนี้มันสวดแล้วมันสว่างนะวิญญาณไม่อยากได้บุญมีเลยในโลกเนี้ย
อ๋อ
ลองตายจะถึงจะรู้
ครับ <laughs>
มันก็มาลุมเนี่ยแต่สวดไม่เป็นไง สวดก็ต้องนึกถึงหลวงปู่หลวงปู่อย่าให้วิญญาณลุมหนูนะส่งมันเลย
ครับ
หลวงพ่อส่งมันเลยอย่าให้ลุมเดี๋ยวหนูอึดอัดเดี๋ยวจะไม่สวดนะว่างั้น
ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าสวดใหม่ๆยังไม่รู้เทคนิคไม่รู้วิธีการแผ่ไม่รู้วิธีการน้อม
ใช่ ถูก
อืม
มันก็เลยลุมฮะแสดงว่าแถบนั้นยังไม่มีคนไปส่ง
ก็เลยพลาดประโยชน์ไปเลยนะครับ
เอาช่วยเลยแล้วไม่ได้
อืม
ก็ช่วยอย่างเงี้ย หยุดสวดไปหลายคน สวดไม่ได้เลยถ้าสวดเมื่อไหร่เห็นผีเมื่อนั้น ถ้าหยุดสวดก็ไม่เห็นนะ
อ๋อ
โอ้ คนก็อยากเห็นเนี่ยผีเนี่ย
ครับ
<laughs> แต่อย่างนี้ บางคนก็สวดอยู่แต่ไม่กล้าสวดกลางคืน ก็สวดกลางวันที่คนเยอะๆอะไรประมาณนี้
อืม
<laughs> พอสวดคนเดียวเมื่อไหร่เห็นผีเมื่อนั้นน่ะ
ครับ
โอ้โห
บอกอยู่ในห้องคนเดียวไม่กล้าสวดเลยต้องเปิดไฟนอนทุกคืนอะไรเงี้ย
ประมาณนั้นแหละกลัวขนาดนั้น จริงๆแล้วผีเนี่ยคุยประจำประจำนะพูดถึง ผีมันไปจากคนน่ะแค่เราเห็นมันเนี่ยเราก็วิ่งแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะผีหลอกก็วิ่งเลย ไปวิ่งทำไมอ่ะ ก็บอกเอ้ยผี ดูแลหน่อยนะอย่าให้ใครมารบกวน ใครด่าก็รีบ ไปทำให้มันปากเบี้ยวเลยนะอะไรประมาณนี้ใช้มันดีแล้วก็เอาบุญเราไป มาบุญนะเดี๋ยวเวลาสวดมาเอาบุญนะ ประมาณนั้นแหละรู้ไม่ใช่เหรอ ตอนเป็นมนุษย์ไม่ค่อยจะทำเนี่ยตายแล้วก็รู้แล้วเนี่ย
ครับ
ไม่ดีกว่าล่ะคบกับคน
อืม
ตัวดีไหมเอา
ดีครับ
ดี
ทำไมคนอยากเห็นถึงไม่เห็นทำไมคนไม่อยากเห็นถึงเห็นเนี่ยครับ
มันเป็นอย่างนี้แหละไม่รู้เป็นยังไง ผีที่จะเห็นบางทีเราก็เห็นเองนะบางทีเขาทำให้เราเห็น
อ๋อ
เมื่อก่อน เด็กๆอ่ะ มันก็ไม่เด็กเท่าไหร่อ่ะ10 กว่าขวบเนี่ยไปหลายๆคนบางทีเห็น2 คนก็มี เห็นผีก็2 คนนั่นแหละ เห็นผีคนเดียวนอกนั้นไม่เห็น
ครับ
เฮ้ยมึงเห็นแล้วบอกโอ้กูเห็นเหมือนกันเลย แต่มึงเห็นแล้วบอกไม่เห็น
อืม
เขาบอกแล้วมันเป็นผีไง
ครับ
มันจะให้ใครเห็นก็ได้ว่าผีอ่ะ มันเป็นนามธรรมเป็นวิญญาณเป็นผีไง
และที่ อ๋อ ครับ และที่ว่าจิตอ่อนจิตแข็งจะเห็นง่ายเห็นยากอะไรเงี้ยหลวงตา
มันก็จริงอ่ะถ้าคนจิตอ่อนมันตกใจง่าย
อ๋อ
เวลาเห็นอะไรมันเห็นได้ง่ายไง
ครับ
เห็นผีก็เห็นง่ายคนจิตแข็งต้องฝึก เห็นยาก มันไม่อ่อน
อืมแล้วแบบไหนถึงดีครับแข็งดีหรืออ่อนดีหรือ
ถ้าดีทั้งทุกอย่างอะ แต่บางคนถ้าอ่อนมากมันจะเวลาเห็นมันก็ตกใจเหมือนกับคนพวกเราเนี่ย มันเห็นผีทุกวันอะมันจน
ครับ
รำคาญอะ
อืม
ไปที่ไหนก็เห็นอะ บางคน ตัวยังไงก็ไม่เห็น
แต่หลายคนที่ไม่เห็นเป็นภาพแต่มันมาเป็นความรู้สึกแทนเนี่ยครับ
คือมันเห็นทุกคนน่ะ บางคนเห็นผีก็อยากเห็นแบบจะๆจริงๆมันเป็นความรู้สึก
อ๋อ
เหมือนเราไปไหนแล้วขนลุกอ่ะใช่
ครับ
สัมผัสที่จิตมันออกที่ธาตุ
อ๋อ
บางทีว่าเดินไปเงียบๆบางทีมีคนเดินข้างหลังมองไปแล้วไม่มีใครแสดงว่าผีอ่ะ
อืม
จิตมัน สัมผัสรอบด้านมันมองรอบด้านนะจิตเราเนี่ย
ครับ เพราะเหมือนเราดูหนังกันมาเยอะการเห็นเลยอาจจะต้องนึกว่าเห็นเหมือนในหนังเนี่ยครับ
ไม่ใช่ มันเป็นความรู้สึกนะบางคนเป็นความรู้สึก
อ๋อ
เหมือนกับมีใครจะมาหาเราอ่ะ
ครับ
มันจะมีความรู้สึกถึงเขาอ่ะ เขาคิดถึงเราจะมีความรู้สึก ถ้าเข้าใจความรู้สึกตรงนั้นต้อง อัดความรู้สึกตรงนั้นเข้าไปเลย ตรงความรู้สึกตรงนั้นน่ะอย่าลืมกาแฟมาด้วยนะจ๊ะเนี่ย ดูผลงาน <laughs> พอเขามามีกาแฟมาด้วยก็ใช่
ครับ
คือความรู้สึก นึกถึงมันน่ะ แสดงว่า
อืม
มันจะมา มันจะมาหรือมันนึกถึงเรา กำชับ สเต็กหมูด้วยนะจ๊ะอะไรประมาณนี้
<laughs> ก็คือเหมือนเป็นเครื่องพิสูจน์ใช่ไหมครับว่ามันใช่ไหม
ใช่ ใช่
อืม
ความรู้สึกตรงนี้ถ้าเราฝึกไปนานๆเขามันจะรู้ว่าใคร
ครับ
มาอยู่ข้างหลังเราเนี่ยผู้หญิงผู้ชายเป็นเทวดาหรือเป็นพรหม ประมาณนี้มันมาดีหรือมาไม่ดี
ครับ
ความรู้สึกมัน นี่คือฐานของจิต ฐานของความรู้ที่เราฝึกอยู่เนี้ยทุกวันเนี้ย ต้องเข้าใจนะฝึกทำไม
ครับ
ฝึกแล้วมีประโยชน์อะไร <laughs> ถ้าไม่มีประโยชน์อะไรเลยอย่าไปฝึกเลย <laughs> เอามาเป็นประโยชน์ไม่ได้นะ
มีคนถามเรื่องจักรครับหลวงตาว่าจักรที่เป็นอาวุธของจักรพรรดิเนี่ยใช้อย่างไรครับ
โอ้ ถ้าเรามีจากอธิษฐานเลยใครคิดร้ายใครจะทำร้ายเรา ขอบารมีจักรขอจักรไป ขู่เขาหน่อย
อ๋อครับ
แต่ก็ห้อยพระนะ แต่ห้อยพระที่เป็นจักรพรรดิอย่างเงี้ย มีจักรพรรดิมีหลวงปู่ทวดมีหลวงปู่ดูมีหลวงตา
ครับ
แล้วก็มีพรหม
ครับ
แล้วก็มี นาค มีครุฑอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยมีทุกรูปลักษณ์
ครับ
แต่ราคาแพงหน่อยเอง
<laughs>
ถ้าขึ้นพระธาตุสวยๆก็ประมาณหมื่นราคาทำบุญนะ
อ๋อรุ่นพิเศษซุปเปอร์จัมโบ้
ไม่ได้ คือไม่ได้จำหน่ายไม่มีจำหน่ายแต่ทำบุญก็ได้อยู่นะ
ครับ อืม แล้วอย่างจักรนะครับหลวงตาอย่างเช่นว่าเราสวดจักรพรรดิแล้วมีอาวุธ และคนที่เขาพูดถึงเราไม่ดีเขาก็อาจจะสวดเหมือนกันและห้อยพระเหมือนกันจักรมันจะสู้กันได้ไหมครับ
ไม่ ถ้าเราคิดไม่ดีเนี่ยมันไปที่ปากเขาแล้วฮะ
โอ
มัน้จะเจ็บปากนะเจ็บคอ
ครับ อืม
เพราะว่า จากไม่อยู่กับเขาแล้ว เพราะเขาคิดไม่ดี
อ๋อเขาคิดไม่ดี
ใช่ถึงเขาจะสวดเดียวแต่บทสวดไม่เข้า
อ๋อที่ว่าสวดแล้วไม่เข้านะครับ
ใช่เข้าก็มีไม่มี
อืม
<laughs> มีน้อย
อืม
มันขึ้นไม่ดีมันผสมอยู่ใช่ไหม
อ๋อพอสวดแล้วยังนึกยังคิดไม่ดียังเจ้าคิดเจ้าแค้น
ใช่ถูก ใช่
บุญก็ไม่เข้า
มีนิดหน่อยนะ มันมีอยู่แต่ว่าไอ้ความไม่ดีมันมีมากกว่าไง
อืม อืมครับ อยู่ต่างประเทศนะครับหลวงตาจะทำยังไงให้บันทึกบุญได้มากเหมือนตอนที่อยู่ประเทศไทย
อยู่ที่ไหนในโลกธาตุเนี่ยบันทึกได้ทุกที่แหละ
ครับ
เพราะจิตเป็นตัวบันทึก สวดมนต์เนี่ยก็คือบันทึกละมันเป็นสายใยกับพุทธมนต์นะสายใยกับไตรสรณาคม มันอยู่โลกธาตุเนี่ยไม่ได้เกี่ยวเนี่ย นึกถึงส่วนไหนในโลกมักส่วนนั้นก็มาอยู่แล้วไง นึกถึงถ้ำถ้ำก็ไป
อ๋อเหมือนเราอยู่ต่างประเทศแต่เราสามารถนึกถึงวัดนึกถึงพระที่เราเคยมากราบเคยมาไหว้ที่เมืองไทย
มันเป็นสายใยแห่งความคิดถึง
ครับ
ความคิดเวลาเราคิดมันเป็นสายใยเพิ่มสายใยนะ สายใยของไตรสรณาคมมันมาจากไตรสรณาคม แยกออกไปนะเป็นรูปลักษณ์ เป็นบทสวด
ครับ ช่วงที่ป่วยนะครับหลวงตาเขาบอกว่าเขาก็ป่วยหนักนะครับแต่ว่าก็ต้องมีงานต้องทำก็เลยอาศัยเป็นการบริกรรมสั้นๆก็คือนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยสลับกับการนึกถึงภาพหลวงปู่นะครับคือทำไป นึกไปสวดไป งานที่มันที่ทำอยู่นะครับหลวงตามันก็ค่อนข้างที่จะราบรื่นนะครับแล้วก็ผ่านไปได้เป็นวันๆไปเป็นวันๆไปอย่างเงี้ย เหมือนมีกำลังจากที่ป่วยอยู่ครับ
มันมีอยู่แล้วเพราะว่าสายใยของหลวงปู่นะ มันเป็นสายใยที่เยอะนะ มันเป็นบารมีที่ท่านทิ้งไว้ในโลกมันเยอะ และบริวารท่านก็เยอะ มันมาที่เรามันก็เยอะ
ครับ
มันก็หายไว กำหนักก็เบากำเบาก็หาย
เวลาสวดมนต์ชอบใส่หูฟัง แล้วก็สวดไปด้วยครับเขาเลยถามว่าเวลาเราใส่หูฟังสวดมนต์วิญญาณหรือภพภูมิจะได้บุญไหม
วิญญาณน่ะได้
ครับ
ถ้าสวดเสียงดังก็ได้ทั้งวิญญาณได้ทั้งมดแมลง มนุษย์
<laughs>
ถ้าเขาฟังนะ
ครับ อีกกรณีหนึ่งครับหลวงตาก็คือเปิดบทสวดแล้วปากก็สวดไปแต่หูก็ใส่หูฟังแล้วก็ฟังเพลงไปด้วย อย่างเงี้ยครับ
ก็มีทั้งเพลงก็มีทั้งบทสวดมันก็ขึ้น เพลงนั้นมันเพลงอะไรล่ะ มันก็เกิดความเคยชินของเพลง
อ๋อ ครับ
มันก็เกิดความเคยชินของบทสวด มันก็ไปด้วยกันอยู่แล้วโลกธรรมมันอยู่ด้วยกัน
ครับ
มีโลกมีธรรม มีธรรมมีโลก ท่านเรียกว่าโลกธรรม
ครับ อยากให้หลวงตาอธิบายเรื่องรูปกับนามหน่อยครับยังไม่เข้าใจว่ารูปกับนามแท้จริงแล้วมีประโยชน์อย่างไร
โอ้ประโยชน์ถ้ารู้จริงๆประโยชน์สุดรูปก็คือรูปที่เราเห็นเนี่ย นามก็คือจิตนั่นแหละ คือกายกับจิต ใช่ไหม รูปเนี่ยไม่ใช่ของเรา แต่นามธรรมคือของเราจิตคือของเรา เวลาตาย มันออกจากรูป
ครับ
ออกจากธาตุ รูปเนี่ยเขาก็ไปเผา
อืม
แต่นามธรรมคือวิญญาณมันอยู่ไง คือกายกับใจว่าเถอะรูปกับนามอ่ะ
ครับ
คำว่ารูปกับนามเป็นภาษาบาลี
อืม
แต่ถ้ากายกับใจเนี่ยเป็นภาษาไทยล้วนๆ
ครับ
ฝึกอะไรอ่ะมันต้องใช้รูปกับนามใช้กายกับใจฝึ
ทุกอย่าง
กมโนกรรมคิดมันก็ได้แต่ความคิดเนี่ย
ครับ
ถ้าทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมันเป็นครบองค์ประกอบของกรรม มันมีพลังงาน เข้าใจไหม
อืม
มโนกรรม มันอยู่ที่เรา กายกรรมวจีกรรมมันอยู่ที่เป้าหมายที่เราทำอะไร
ครับ
นั่นแหละกายกับใจนั่นแหละ
อย่างเรื่องรูปเนี่ยครับหลวงตาอย่างเช่นว่ารูปเราตอนเด็กรูปเราตอนวัยรุ่นรูปเราตอนโตรูปเราตอนแก่ พลังที่อย่างเช่นว่าถ่ายรูปไว้เงี้ยครับ พลังงานแต่ละช่วงอายุ ก็ไม่เหมือนกันงี้เหรอ
ไม่เท่ากันเด็กก็น้อยหน่อย มีแต่อดีต
อืม
ถ้าส่วนใหญ่ปัจจุบันทำน้อย
ครับ
ถ้าโตขึ้นก็ปัจจุบันเริ่มมากขึ้น อดีตก็ลดลง อดีตที่เราทิ้งไว้มันลดลง
ครับ
เพราะมันหมดไปมันหมดอดีตเข้าใจไหม ถ้ามีน้อยก็หมดเร็ว ถ้าไม่ทำต่อก็ลำบากหน่อย
อืม
พอโตขึ้นแก่ขึ้นเนี่ย มันอยู่ที่การบันทึกตอนมีชีวิตบันทึกอะไร
ครับ
มันอยู่ที่กรรมในอดีตมันหมดระยะไหน
อืม
ทั้งดีหรือไม่ดีมันหมดนะไม่ใช่ไม่หมด
ครับ
ปัจจุบันไม่ต่อ ถ้าต่อไม่ดีมันก็ไปไม่ดี
อืม
ถ้าต่อดีมันก็ดีไง
ครับ